สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามีชุดพระผงพิมพ์พระพุทธนะคะ หลวงพ่อมุมนะคะ วัดปราสาทเยอเหนือนะคะ จังหวัดศรีสะเกษจัดสร้างปี 2517 นะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ พระแท้นะคะ แท้1,000,000%นะคะ นี่นะคะ องค์ละ 350 บาทนะคะ องค์ละ 350 บาท แม่ค้ารับประกันพระแท้ให้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะคะ จัดสร้างปี 2517 นะคะ หลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ จังหวัดศรีสะเกษจัดสร้างปี 2517 นะคะ รุ่นนี้พิเศษมากค่ะ รุ่นนี้มีส่วนผสมเก่านะคะ ของสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ มีหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ หลวงปู่เนื่องก็มีนะคะ มีเกจิปลุกเสกหลายท่านนะคะ องค์ละ 350 บาท มีบริการหลังการขายแม่ค้ารับประกันให้หลังการขายทุกท่านนะคะ ที่ผ่านจากร้านขนมหวานไปนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ รับประกันพระแท้ให้ด้วยนะคะ ตลอดชีพ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ 064 นะคะ 441 นะคะ 9878 นะคะไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ 064441 นะคะ 9878 นะคะ หรือว่าจะเมมก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ใครยังไม่มีต้องรีบเก็บเลยนะคะ พระแท้1,000,000%นะคะ แม่ค้ารับประกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ